สวัสดีค่ะพวกเราช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะเย้
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
นี่นะคะวันนี้เราพามาดูขนุนทองสินค่ะนี่ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ต้นเขาประมาณ3 ปีกว่าๆนะ อันนี้ลูกเขาแก่แล้ว
ถูกจัง
ผิวเขาจะตึงๆแบบนี้นะคะจะไม่เป็นหนาม ต้นนี้นะคะเมื่อปีที่แล้วเราก็มารีวิวกันไว้นะลองจิ้มเข้าไปดูกันได้ นี่นะคะ เราไว้ลูกกองดินเลยนะคะที่แล้วรอบนี้ก็กองดินเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราไว้แค่ลูกเดียวนะนี่ ลูกเขาใหญ่มาก แล้วเขาก็ยังมี รุ่นที่เป็นรุ่นเล็กๆด้วยนะคะนี่ เป็นต้นเลย
มีหลายรุ่น
ใช่มีหลายรุ่น แต่ว่าวันนี้เรามีผลแก่นะเดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อในกันนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้แม่อ้อยจัดการตัดเลยนะแล้วก็เอาไปบ่มกัน นี่นะคะขนุนทองสินที่เราเก็บมานะคะวันนี้เราบ่มและเรียบร้อยเราจะมาแกะให้ดูกัน นี่เนื้อแน่นๆเลยเปลือกบางแล้วก็ ซังแทบไม่มีเลยนะน้อยมากเลย มาเรามาชิมกันอันนี้แกะแบบคร่าวๆนะ เรามาชิมกันก่อน นี่ เนื้อหนานะเนื้อหนาเลย เนื้อกรอบนะ เคี้ยวแล้วมีความหนึบๆอยู่ แล้วเขาแบบ หวานแล้วก็มีความหอมกินเข้าไปแล้วแบบกลิ่นขนุนหอมๆเลย อร่อยนะหวานกรอบ รสชาติเขามีความหวานแบบเฉพาะตัวนะแล้วก็หอมด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่ามีติดบ้านไว้นะเพราะว่าเขาอร่อย ใครชอบขนุนนี่ถูกใจแน่นอนหวานอร่อย
ใช่สีสวย
ค่ะ ใช่ นี่นะคะเป็นกิ่งพันธุ์ขนุนทองสินของเรานะคะอันนี้เป็นต้นที่แข็งแรงนะคะ พร้อมจัดส่งและใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกันได้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่แข็งแรงนะ รากแน่นนะคะ อันนี้ต้นสูงประมาณ 50 เซนนะคะ นี่ เป็นกิ่งเสียบยอดนะ แข็งแรงต้นสวยมากเลยนี่ ลูกค้ารับไปก็สามารถเอามาลงปลูกได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สวนเศกสันต์พันไม้ของเรานะคะ เข้ามาชมกันที่สวนได้ค่ะ หรือเข้าไปดูที่เพจ Facebook กันได้ค่ะ เพจสวนเศกสันต์พันไม้ หรือติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่องแม่อ้อยน้องเอื้อง มีเรื่องมาเล่าค่ะกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย